สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับ วันนี้ก็ มาแปลกหน่อยนะครับพี่น้อง มีโอกาสได้ เดินบนภูเขานะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ เดินเขามานานแล้วนะครับ พี่น้องนานมากนะครับ เป็นปีเลยแล้วครับ ที่ไม่ได้เดินภูเขาพี่น้อง นะครับ ปกติผมก็จะ ชอบนะครับ ชอบที่จะ ไป เดินเขานะครับ พี่น้องใช้เวลาอยู่บนภูเขาก็เป็นวันนะครับ ไปตั้งแต่เช้า เจ็ดแปดโมงเช้าก็ก็จะลงมาอีกทีก็ นู่นนะครับ สี่ห้าโมงเย็นนะครับ พี่น้อง ก็จะถึงบ้านบางทีก็ ทุ่มสองทุ่มเลยนะครับ พี่น้อง นะครับ นี่นะครับสภาพ ภูเขาตอนนี้ก็ ต้นไม้ต่างๆก็เริ่มจะ ผลิดอกออกใบนะครับ พี่น้องเพราะว่า หน้าหนาวหมดไปนะครับ หน้าหนาวหมดไปแล้ว นะครับ แต่ว่าอากาศก็ยังมีเย็นๆอยู่บ้าง กลางคืนแล้วก็ตอนเช้านะครับ แล้วก็ พอกลางวันมาก็อากาศค่อนข้างค่อนข้างจะร้อนนะครับ พี่น้องค่อนข้างจะร้อนแล้วนะครับ เริ่มร้อนมาแล้วนะครับ ก็ ใบไม้ ก็ยังที่เห็นแห้งๆอยู่นะครับ แต่ เขารู้สึกว่าเขาจะ กำลังกลับคืนสู่สภาพที่ เป็น ใบเขียวนะครับ ตามต้นไม้ก็กำลัง ออกนะครับกำลังออก นานมากพี่น้องนะครับ ร่างกายก็ จะเดินได้ สักเท่าไหร่ต้องค่อยๆไปนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนที่เดินอยู่บ่อยๆนะครับ บนภูเขาเนี่ยเดินติดต่อกันยาวเป็น เอ่อหกเจ็ดชั่วโมงได้นะพี่น้องครับแต่ตอนนี้ ชักไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็ มีอาการหอบแล้วนะครับ เดินขึ้นมาไม่นานนะครับ พี่น้องก็มีหอบแล้ว อ่า แต่ก็ยัง อ่า อ่ายังใบไม้ก็ยังไม่ไม่ออกใบเยอะนะครับ พี่น้องครับ ผมเดินอยู่กลางภูเขานะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะ เป็นหุบเขาแล้วก็เป็นโรงงานแล้วก็เป็นหมู่บ้านคนนะครับพี่น้องฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ฝั่งที่อยู่ ข้างหน้าผมนะครับ ผมตรงนี้ก็ นี่นะครับสภาพภูมิประเทศของเกาหลีใต้ก็จะประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น หุบเขาแล้วก็เป็นบ้านคนนะครับพี่น้องนะครับ แล้ววันนี้ก็ ก็ได้ที่พักนะครับพี่น้องได้ที่พัก ได้นั่ง แวะพักเหนื่อยนะครับพี่น้องแล้วก็ จะมาเล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่องที่ แรงงานที่ ไปทำงานที่ไต้หวันนะครับวันนี้จะขอพักเรื่องในเกาหลีก่อนนะครับพี่น้องจะขอพักเรื่องในเกาหลีก่อน เนี่ยข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ก็คือดอกไม้กำลังออกดอกสวยนะครับพี่น้องบนภูเขาแต่ว่าสภาพโดยทั่วไปนะครับสภาพโดยทั่วไปของภูเขาตอนนี้ก็ก็ยังไม่ ต้นไม้ก็ยังไม่ออกดอกออกใบเยอะนะครับพี่น้องนะครับก็ยังยังกำลังเริ่มออกนะครับเพราะว่า เพิ่งจะหมดหน้าหนาวไปหิมะก็เพิ่งหายไปเมื่อเดือนกว่าๆนี่เองนะครับพี่น้อง แล้วก็จะเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวนะครับแต่ฝนยังไม่มีมานะครับพี่น้องฝนยังไม่มีมาก็รอฝนตกนะครับรอฝนตกช่วงนี้ดอกซากุระก็ กำลังออกเยอะนะครับกำลังเริ่มเริ่มออกนะครับบางที่ก็เริ่มออกบางที่ก็ออกเยอะแล้วนะครับ บานเยอะแล้วนะครับพี่น้องนะครับ นานมากนะครับไม่ได้เดินภูเขา รู้สึกว่าจะ เหนื่อยนะครับพี่น้องก็เตรียมน้ำเตรียมอะไรมานะครับเตรียมน้ำเตรียมอะไรมาเรียบร้อยนะครับพี่น้อง นะครับ ก็คือผมมีโอกาสได้คุยอขออนุญาตนะครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับ พี่น้องนะครับกับพี่น้องที่ไปทำงานใน ไต้หวันนะครับก็คือไป ไปแบบ ฟรีวีซ่าเนี่ยวีซ่าสิบสี่วันนะครับพี่น้องที่จะไปไต้หวันอย่าลืมนะครับว่าวีซ่าสิบสี่วันนะครับไม่เหมือนมาเกาหลีเกาหลีนี่วีซ่าฟรีเก้าสิบวันใช่ไหมครับแต่ไปไต้หวันนี่วีซ่าสิบสี่วัน ที่มาพูดก็คือผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครนะครับแค่มาบอกมาเตือนพี่น้องเฉยๆว่า ถ้าคิดจะไปไต้หวันนะครับถ้าคิดจะไปไต้หวันแบบไม่มี วีซ่าทำงานนะครับก็คือแบบผีน้อยนะครับพี่น้องแบบผีน้อยผมว่า ถ้าเราไม่มีญาติพี่น้องที่รู้จักโรงงาน ที่อยู่ที่นั่นแล้วผมว่าอย่าเสี่ยงไปดีกว่านะครับพี่น้องอย่าเสี่ยงไปดีกว่านะครับ ผมเคยทำงานไต้หวันก็หลายปีนะครับพี่น้องทำงานอยู่ไต้หวันหลายปีหลายปีนะครับแล้ว เรื่อง การ อยู่การกินนะครับถ้าจะเปรียบเทียบผมบอกได้เลยนะครับ กับเกาหลีใต้นะครับต่างกันลิบลับนะครับพี่น้อง คุณไปอยู่ไต้หวันเนี่ยนะครับถ้าขนาดคน วี แท้ๆนะครับอยู่ใน วี คุณต้องยอมรับสภาพให้ได้เรื่องการกินอยู่ เรื่องที่พักนะครับเพราะที่พักเนี่ยไม่มีแน่นอนครับอยู่คนเดียวสองคนไม่มีแน่นอนมีแต่ประเภทห้องหนึ่งอยู่เป็นสิบนะครับแล้วเตียงสองชั้นนะครับพี่น้องเตียงสองชั้น นะครับ คุณรับสภาพนั้นได้ไหมนะครับเพราะว่าคนหลายคนน่ะอยู่ด้วยกัน คิดว่ามีแน่นอนนะครับปัญหาบางคนก็นอนกรนบางคนไม่นอนกรนบางคนก็ คุยโทรศัพท์นะครับถ้ามันไม่มีกฎระเบียบรับรองว่าคุณทะเลาะกันตายนะครับในไต้หวันนะครับคุณคิดให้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 ดีๆนะครับ อันนั้นไปในแท็กนะครับแล้วก็ ไปในแท็กเนี่ยจริงๆแล้วช่วงนี้ ก็อาจจะ ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับอาจจะบางโรงงานอาจจะมีโอบ้างไม่มีโอบ้างนะครับเพราะว่าบางมันไม่ได้มีโอเสมอไปแต่ใครที่มีโอเสมอตลอดไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณไปนะครับแล้วเงินเดือนไต้หวันตอนนี้ก็ สองหมื่น กว่าแล้วนะครับพี่น้องไม่ต้องพูดอะไรมากครับเงินเดือนไต้หวันน่ะเงินเหรียญไต้หวันกับเงินไทยน่ะไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับก็คิดเป็นบาทคิดเป็นเหรียญก็พอๆกันนะครับนะครับพี่น้องบางทีเขาก็เยอะกว่าเราบางทีเราก็เยอะกว่าเขามันก็ขึ้นอยู่ที่ค่าเงินแต่ว่ายังไงก็ไม่ต่างกันครับยังไงก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับต่างกันยังไงก็ไม่ถึงพันนะครับจะดีที่สุดก็เต็มที่ก็พันนะครับพี่น้องนะครับสองหมื่นก็สองหมื่นหนึ่งพันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าคิดว่าค่าเงินเขากับค่าเงินเราเนี่ยถือว่าประมาณออยู่ใกล้เคียงกันนะครับพี่น้อง แล้วนะครับไต้หวันถ้าคนในแท็กนะครับคนในแท็กเขาจะมี การรายการหักนี่เยอะมากนะครับคนคนคนในแท็กนะครับพี่น้องอาจจะเป็นทั้งค่าที่พักนะครับค่าที่พักค่าตรวจโรคค่าอาหารนะครับแล้วก็ค่าเอเย่นนะครับพี่น้องแล้วโรงงานไหนที่ มีแบบนี้ก็คือมีหักฝากนะครับพี่น้องหักฝากเขาจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องหักฝากเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องหักฝากก็คือเราได้คืนนะครับหักฝากเราได้คืนเมื่อตอนที่เรากลับเมืองไทย นะครับพี่น้องเมื่อครบแท็กแล้วนะครับอันนี้คือคือเงินหักฝากนะครับแต่เรื่องค่าที่พักค่าอาหารแล้วก็ค่า ล่ามนะครับค่าล่ามนี่รู้สึกว่าปีแรกจะเป็นพันแปด พันเจ็ดแล้วก็พันห้านะครับปีหนึ่งปีสองปีสามนะครับพี่น้องเขาจะลดลงมานะครับ แล้วก็มีค่าตรวจโรคนะครับ แล้วก็มีหักภาษีหนึ่ง ที่เราจะได้คืนนะครับพี่น้องก็คือ เงินหักฝากของเราสองเงินภาษีนะครับภาษีเนี่ย เราจะได้คืนก็ต่อเมื่อ เรากลับมาเมืองไทยแล้วนะครับแต่สมัยก่อนที่ผมไปเนี่ยก็คือคนที่เข้าเมืองก่อน วันที่สามสิบ น่าจะเป็น มิถุนาหรือเปล่าครับผมก็จำไม่ได้นะครับเพราะมันนานมากแล้วนะครับ คุณจะได้ภาษีคืน ในปีนั้นนะครับแต่ถ้าคุณเข้าหลังที่วันที่สามสิบมิถุนาเนี่ย คุณจะไม่ได้ภาษีคืนนะครับก็คือคุณทำฟรีไปจนถึงสิ้นปีนะครับแล้วเขาถึงจะไปเริ่มนับภาษีให้คุณตั้งแต่วันเดือนวันที่หนึ่งมกราเป็นต้นไปเป็นปีใหม่ไปแล้วนะครับพี่น้อง เราจะได้คืนนะครับก็เรากลับมาอยู่บ้านแล้วสมมุติว่าเราครบสามปี อยู่อยู่ปีที่หนึ่งถ้าสมมุติว่าเราไปทันนะครับเราได้คืนปีที่หนึ่งเนี่ยปีที่หนึ่งคุณจะยังไม่ได้คุณจะอยู่ทำงาน ในเกาหลีในไต้หวันคือปีที่สองเขาก็จะเอาเงินภาษีเข้าให้คุณนะครับแล้วของปีที่สองคุณอยู่ปีที่สามเขาก็จะเอาเงินเข้าให้คุณ ของปีที่สามปีสุดท้ายนะครับ คุณครบแท็กคุณกลับไปอยู่บ้าน แล้วถึงเวลาถึงจะมีภาษีตามมาให้คุณนะครับ ก็จะมีรายได้ที่กลับมาหาเราก็คือหนึ่งภาษีนะครับสอง เงินหักฝากนะครับเงินหักฝากนี่แล้วแต่โรงงานนะครับบางโรงงานก็จะอาจจะเป็นคิดไปเลยว่าปีแรกหักเท่านั้นเท่านี้เท่านี้นะครับแต่บางโรงงานจ้าก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตาม โอ ที ด้วยนะครับพี่น้องนะครับตอนที่ผมอยู่นะครับพี่น้อง แล้วนะครับสถานการณ์ ตอนนี้นะครับเงินเดือนก็สูงขึ้น รายได้สูงขึ้นแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าโอกาสของใครจังหวะของใครจะดีกว่ากันเวลาเราไปในแท็กนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีรายการหักนี่ที่แน่ๆมีหมื่นกว่าอยู่แล้วนะครับพี่น้องมีหมื่นกว่าอยู่แล้วถ้าคุณมีโอเยอะคุณก็อาจจะได้เงินเยอะมันไม่ใช่เสมอไปหรอกครับว่าอย่าไปเลยไต้หวันเงินไม่ดีโน่นนี่นั่นมันก็แล้วแต่คนนะครับมันก็แล้วแต่คนถ้าไปนะครับไปไต้หวันที่สนุกสนานมีเยอะคุณไปเล่นไปกินไปเที่ยว นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่แผ่นที่ไหนในในแผ่นดินโลกนี้นะครับที่ไหนในแผ่นดินโลกจริงๆถ้าคุณไปเล่นไปกินไปเที่ยวผมบอกได้เลยครับ คุณจะเหลือแต่ค่ารถกลับบ้านนะครับจะเหลือแต่ค่ารถกลับบ้านบางทีคุณไม่มีด้วยซ้ำไปนะครับพี่น้องบางที มีหนี้ตามมาถึงบ้านนะครับคุณไปอยู่ห้าปีสิบปีใช้หนี้ก็ไม่หมดก็ไม่มีก็มีนะครับพี่น้องก็คิดว่าแบบนี้นะครับขออนุญาตครับ แล้วนะครับพี่น้อง อตอนนี้นะครับมีการไปไต้หวัน นะครับไต้หวัน โดย วิธีการเหมือนมาเกาหลีนะครับไปท่องเที่ยว นะครับแต่ คุณไปโดดทำงานนะครับ คนที่มีญาติพี่น้องที่อยู่ทางไต้หวันนี่ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณนะครับคุณไปมี สายมีอะไรพาไปนะครับเพราะว่า การันตีอยู่แล้วนะครับมันเข้าได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีกฎเกณฑ์เข้มงวดขนาดในเกาในเกาหลีนะครับเกาหลีนี่ถือว่าเข้ายากมากนะครับแต่ว่าไต้หวันเนี่ยใครไปใครผ่านนะครับทุกคนไปผ่านนะครับ แต่นะครับผมบอกไว้เลยนะครับถ้าคิดจะไปโดยผิดกฎหมายถ้าคุณไม่มีญาติพี่น้องไม่มีคนหางานให้ที่นั่นนะครับถ้าจะไปรอให้ พวกที่เป็นสายที่นายหน้าที่นำคุณเข้าไปเอเจนซี่ต่างๆที่นำคุณเข้าไปแบบนักท่องเที่ยวแล้วก็ไปโดดทำงานนะครับตอนนี้ฝากเตือนนะครับเพราะว่าผมคุยกับคนที่ไปแล้วไปเจอสถานการณ์ต่างๆนะครับไปแล้วงานไม่มีงานโอยหนักหนาแสนสาหัสที่พักไม่มีต้องนอนหน้าบ้านตรงนั้นตรงนี้โอ้นะครับความลำบากหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนของไต้หวันนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับพี่น้องพายุเข้าคุณจะอยู่ยังไงนะครับแล้วห้องหับนี่ผมบอกได้เลยอย่างที่บอกต้นคลิปไม่มีห้องหับที่ว่าจะพักเดี่ยวหรอกครับนะครับพี่น้องเป็นห้องที่รวมทั้งนั้นนะครับนะครับแต่ถ้าคุณไปแล้วคุณมีญาติพี่น้องหางานให้เออโอเคโรงงานนั้นโรงงานนี้ดีนะนั่นนี่นะโอเคคุณน่าไปนะครับแต่ถ้าคุณไปกับสายกับเอเย่นแล้วคุณไปโดยที่คุณไม่มีใครเลยนะครับคุณใครโชคดีผมถือว่าโชคดีไปนะครับแต่ถ้าใครโชคร้ายไปก็คืองานไม่ดีงานไม่ไหวสู้งานไม่ได้เพราะว่าผมบอกได้เลยนะครับขนาดไปในแท็กผมยังเคยอ่ายังรู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะครับถ้าคุณไม่ไปในแท็กนี้คุณจะเป็นยังไงนะครับพี่น้องแล้วไต้หวันไม่ได้ใช่แผ่นดินกว้างใหญ่เหมือนอ่าหลายๆประเทศเหมือนในเกาหลีนะครับพี่น้องงานก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเอเย่นจะนำคุณไปนอนกองรวมกันไว้ที่บ้านหรือว่าเช่าห้องไว้หรือที่โรงแรมเป็น สิบยี่สิบ คนนะครับเพื่อที่จะหางานให้คุณนะครับหางานให้คุณไปจุดโน้นจุดนี้นะครับนั่นแหละครับพี่น้องแล้วบางคนเอเย่นบางคนนะครับถ้านำคุณไปแล้วเขาจะมีข้อแม้ข้อหนึ่งก็คือเขาจะหางานให้คุณได้หนึ่งครั้งแล้วครั้งที่สองคุณต้องหาเองถ้าคุณอยู่ครั้งแรกไม่ได้นั่นแหละครับมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะวนเวียนอยู่ในเมื่อคุณคนแรกไปอยู่ไม่ได้นะครับคุณก็จะต้องดิ้นรนที่จะหางานใหม่อยู่ไม่ไหวคุณก็กลับบ้านใช่ไหมครับอยู่ไม่ไหวคุณก็กลับบ้านเป็นโอกาสของนายหน้าเป็นโอกาสของเอเจนซี่นะครับที่จะนำคนใหม่ที่สำรองที่รออยู่ในห้องนำไปเปลี่ยนคุณที่ออกมานะครับงานมันก็จะเป็นวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับพี่น้องคือทุกอย่างที่ไปมีค่าใช้จ่ายนะครับคุณจะถือเงินไปน้อยก็ไม่ได้เพราะว่าคุณต้องถือเงินไปค่าวิ่งค่าอะไรที่เขาทำให้คุณน่ะค่าในหน้าคุณเสียก็เสียเป็นแสนอยู่แล้วนะครับเสียเป็นแสนนะครับโดยที่ทั้งๆที่ไต้หวันเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ บินแค่สามชั่วโมงครึ่งพี่น้องนะครับบินแค่สามชั่วโมงครึ่งค่าตั๋วเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วแต่คุณไปเสียเป็นแสนเพื่อที่จะไปทำงานผิดกฎหมายนะครับพี่น้องเพื่อที่จะไปทำงานผิดกฎหมาย แต่ ไปแล้วงานแทบจะไม่มีให้คุณทำหรือไปเจองานหนัก นะครับหรือโดนเอารัดเอาเปรียบการเป็นอยู่ความเป็นอยู่ต่างๆห้องหับนะครับที่พักที่กินนะครับ คุณคิดให้ดีๆนะครับว่าคุณจะไปอยู่ไหมนะครับเพราะบอกจริงๆ ถ้าไม่มีญาติพี่น้องที่หางานอยู่ที่นั่นนะครับ ผมว่าอย่าเลยดีกว่านะครับพี่น้องอย่าเลยดีกว่าถ้าอายุยังน้อยอยู่นะครับก็ให้สอบไปดีกว่านะครับไปในแท็กดีกว่านะครับไม่ว่าจะไปประเทศไหนนะครับก็ถ้าอายุยังน้อยอยู่ก็ขอให้ไปในแท็กดีกว่า แล้วผมจะบอกนะครับว่า ไต้หวัน ถ้า มีคนมาบอกว่าพาคุณเข้าโน่นนี่นั่นได้นะถูกถูกกฎหมายนะ ผมจะบอกได้เลยนะครับผมบอกให้เลยนะครับการที่จะไปถูกกฎหมายหนึ่ง นะครับอย่างแรกที่คุณจะไปก็คือไปบริษัทจัดหางานเท่านั้นนะครับเพราะว่าคุณจะไปสมัครที่กรมแรงงานเลยไม่ได้นะครับไต้หวันต้องผ่าน บริษัทจัดหางานนะครับสมมุติบริษัทกนะครับคุณก็ไปสมัครที่บริษัทกแล้วบริษัทกก็จะบอกว่างานนี้งานนี้งานนี้แบบนี้แบบนี้โอเคคุณก็จะสมัครไปนะครับคุณก็สมัครกรอกใบสมัครไปแล้วบาง บางโรงงาน นายจ้างจากไต้หวันจะมาคัดตัวที่เมืองไทยนะครับจะมาคัดตัวจากเมืองไทยเองนะครับพี่น้องนะครับจะมาคัดตัวจากเมืองไทยเอง นั่นแหละครับ ถึงมันจะผ่านเป็นขั้นตอนนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่ทาง บริษัทจัดหางานเขาจะเป็นคน บอกค่าใช้จ่ายเองแล้วก็แม้กระทั่งการไปตรวจโรคการไปเอาประวัติ จาก โรงพักอะไรพวกนี้เขาจะเป็นคนจัดการให้คุณทุกอย่างนะครับ วันคุณจะต้อง ไปสมัครที่ บริษัทจัดหางานก่อนนะครับอันดับแรกสอง นะครับคุณจะต้องได้รับการอบรม จาก กระทรวงแรงงานนะครับก็คือที่ดินแดงนะครับพี่น้อง ถ้าใครไม่ได้ไปอบรมนะครับแสดงว่าคุณไม่ถูกกฎหมายแน่นอนครับทุกคนต้องได้ไปอบรมไปเซ็นค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้องผ่านการตรวจโรคอะไรเรียบร้อยคุณต้องได้ไปอบรมก่อนบินนะครับแล้วก็เซ็นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับพี่น้อง คุณจะต้องผ่านตรงนั้นแล้วคุณจะถึงจะเป็นคนถูกกฎหมายนะครับแล้วทางบริษัทก็จะนัดวันบินคุณไปเซ็นค่าใช้จ่ายอบรมเรียบร้อยก็อยู่ใกล้ๆวันสองวันนั่นแหละครับก็จะก็จะได้บินนะครับมาถึงไต้หวันก็จะมีคนมารับนะครับแล้วก็ไปตรวจโรคนั่นคือคุณถูกกฎหมายคุณอยู่ในแท็กนะครับแต่ถ้ากรณีที่ คุณไปขึ้นเครื่องบินนะครับ คุณซื้อตั๋วขึ้นเครื่องบินไปเอง อย่างที่มีเอเจนซี่พาไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปตรวจโรคเลย ไม่ได้ผ่านการอบรมเลย นั่นคือคุณไปเป็นผีแน่นอนนะครับ คุณไปเป็นผีน้อยแน่นอน คุณไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองแน่นอนนะครับ พี่น้อง บอกไว้เลยนะครับ ผมฝากเตือนนะครับ พี่น้อง ผมฝากบอกพี่น้องทุกคนเลยนะครับ ที่คิดจะไปทำงานโดยผิดกฎหมายในไต้หวันนะครับ โดยที่ไปเป็นผีน้อยนะครับ คุณก็ได้เห็นข่าวบ่อยๆว่าบางคนเข้าเกาหลีไม่ได้โน่นนี่นั่นหรือกลับจากเกาหลีโดนจับโดนอะไรกลับไปนะครับ พี่น้อง อ่า แต่ ถ้าคิดจะไปไต้หวันนะครับ เกาหลีกับไต้หวันผมเปรียบเทียบให้ฟังเลยนะครับ คนละโยชน์เลยนะครับ คนละอย่างกันเลย เกาหลีนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ถ้ามาทำงานเป็นผีนะครับ ก็คือที่พักที่กินยังไงมันก็สะดวกกว่ากันเยอะนะครับ แต่ในไต้หวันผมบอกนะครับว่าไม่เลยนะครับ พี่น้องก็ให้พี่น้องคิดนะครับตรึกตรองให้ดีนะครับ วันนี้ก็คือมาพูดเรื่องของ คนที่ไปทำงานในไต้หวันล้วนๆนะครับ คนที่เป็นผีในในไต้หวันนะครับ ขนาดคนวีเองยังมีงานบ้างไม่มีงานบ้างนะครับ พี่น้องแล้วคนผีล่ะครับ คิดว่าคุณจะไปทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าคุณไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นั่นนะครับ อย่าให้คนมาหลอกเรานะครับ เพราะว่าเงินไม่ใช่น้อยๆนะครับ คุณต้องหยิบยืมต้องกู้เข้ามาทั้งนั้นนะครับ พี่น้องนะครับ ผมก็เห็นใจทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ เพราะว่าผมได้คุยกับ พี่น้องที่ไปเป็นผีอยู่ไต้หวันนะครับ เขาไปอยู่ไม่ได้นะครับ แต่ละคนบางคนไปอยู่ห้าวันสิบวัน บางคนไปอยู่วันสองวัน ก็ต้องมานอนรออยู่ที่สนามบินพี่ที่เพื่อที่จะขึ้นเครื่องกลับนะครับ เพราะว่าไปไหนแต่ละที่เนี่ยคุณต้องจ้างแท็กซี่ไปโน่นไปนี่นะครับ มันเสียค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ บางคนก็ขอสาบส่งเลยนะครับ การทำงานเมืองนอกนะครับ พี่น้องก็คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พี่น้องยังไงก็ให้พี่น้องได้คิดได้ตรึกตรองกันให้ดีๆนะครับ ได้ความห่วงใยกันจริงๆนะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าคิดจะไปทำงานเป็นผีอยู่ที่ไหนก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ แต่ถ้าไปในวีคุณก็จะมีหลักประกันทุกๆอย่างนะครับ พี่น้องขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับว่า โอกาสหน้าคลิปต่อไปก็ท่านจะได้เห็นท่านจะได้รับชมนะครับ พี่น้องขอบพระคุณมากมาย สวัสดีครับ